สวัสดีค่ะ แหบแห้วค่ะ วันนี้เรามาเล่นเกม FeedVid Live กันนะคะ เหมือนเกมนี้จะมีระบบที่น่าสนใจอยู่นะคะ Username แหบแห้ว อายุ 1 2 3 4 ปี <laughs> โอ้ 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 เข้ามาแล้วเหมือนกับดู YouTube อยู่เลยนะคะ มีชื่อเราด้วยแหบแห้ว แล้วก็มีแจ้งเตือนนะคะ ไม่มีอะไร คลิปเปิดดูได้ไหม Epic J Cries on Stream นะคะ ดูไม่ได้ ดูไม่ได้เลยแฮะ แล้วเขาจะให้เราเข้ามาดูอะไรอ่ะ Creepy Man Stalks Kitty 360 โอ้โห น่ากลัว หุย อันนี้เล่นสล็อตอ่ะ โอ้ อันยองฮาเซโย เฮ้ย มีแจ้งเตือน Viewer 598 ให้ของขวัญคุณเป็น Subscribe ช่องเหรอ ช่องใครอ่ะ กดไปไม่ได้นะคะ เฮ้ย Hot Tub Stream เฮ้ย อันนี้น่าสนใจ นี่น่าสนใจ น่าสนใจ Relaxing ASMR นะคะ อันนี้หรือเปล่าที่เป็น ใช่ เราต้องเข้าอันนี้ใช่ไหม โอ้ กำลังโหลดอยู่นะคะ ลองทักก่อนได้ไหม ไม่เกิดอะไรขึ้นเลย เฮ้ย ได้ยินเสียงแล้วค่ะ โอ้ ได้ยินเสียงคนหายใจนะคะ แล้วที่นี่ที่ไหนอะ เราขยับไม่ได้นะคะ ลองอีกรอบ สวัสดีค่ะ ตอนนี้มีเราคนเดียวนะคะ เฮ้ย เฮ้ย อยู่ในห้องน้ำอะ แล้วยังไงเราต้องทำอะไร เรา โอ๊ย อ๋อ มีคนมาเพิ่มแล้วนะคะ XPX Catherine นะคะ สวัสดีแคท สวัสดี XPX เพิ่งคลิกเข้ามานี่มันอะไรเนี่ย ไม่รู้สิ ดูเหมือนจะเป็นไลฟ์จากห้องน้ำ อ๋อ มี gamer จอยอีกคนนะคะ ทริสเท่เหรอ ทริสเทส มีใครได้ของขวัญเป็น Subscribe หรือเปล่า ใช่ ฉันได้ แล้วตอนนี้พวกเรากำลังดูอะไรอยู่เนี่ย นั่นน่ะสิ ดูเหมือนจะเป็นห้องน้ำที่มีห้องน้ำมีโถส้วมเหรอ กับประตูแล้วก็เดรนท่อระบายน้ำนะคะ แล้วเราทำยังไงต้องใส่คำสั่งเหรอ เช็คอะไรดี เช็คโถส้วมก่อนไหม เช็ค the toilet วิขยับด้วย อ๋อ เราต้อง อ๋อ รู้แล้วตรงสีม่วงๆน่ะ น่าจะเป็น เขาเรียกอะไรนะ คำใบ้เหรอ คำ key เป็น key สำคัญ ฝาปิดอยู่ใช่ไหม แล้วก็ open the lid เนาะ ถ้าภาษาอังกฤษเราผิดขออภัยด้วยนะคะ เปิดได้เปล่าอ่ะ วิเปิดได้ อ๋อมีไขควง โอเค ตรงไขควงขึ้นนะคะ pick up screwdriver เหรอ screw driver ได้เปล่า เฮ้ยหยิบแล้วหยิบแล้ว
Damn, that's gross, bro.
เอ้า อ้าวไม่มีคน donate ด้วยเบสชิเบะมันน่าขยะแขยงนะเพื่อน แล้วก็ไม่รู้อ่ะ ก็มีให้หยิบก็หยิบอ่ะ ต่อไปก็เช็ค drain เนาะ เช็ค the drain เอ้ย นี่ไงเราหยิบไขควงมาใช่ไหม ใช่ไหม เห็นมีบางอย่างอยู่ในท่อระบายน้ำอ่ะ แต่ว่าฝามันปิดสนิทเลย ใช่ใช่เรา use screwdriver ได้ไหมนะ นี่เรากำลังป้อนคำสั่งให้คนในไลฟ์ใช่ไหมเนี่ย คนดูเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะ เฮ้ยกุญแจ A key take the key ได้ไหมได้ไหมเฮ้ยได้โหคนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะคะ งั้น โอเคไปดูที่ประตูก่อนนะคะ Check the door เราน่าจะใช้กุญแจไขประตูได้นะ นี่ไง นี่ไง มีแม่กุญแจก็ต้องใช้ กุญแจนะคะ use the key มันล็อกอยู่ใช่ เราน่าจะต้องไขปริศนาไปเรื่อยๆ พร้อมกับคำใบ้จาก
Now this is content poggers.
Anime Lord นะคะ donate 50 เหรียญเยอะ มีเป็นโถส้วมแล้วก็เป็นโถปัสสาวะ ท่านชาย แล้วก็มีบางอย่างข้างหลังเรา ฮะ จริงเหรอ เราสามารถหันไปมองข้างหลังก่อนได้ไหม Turn around เอ๊ะใช้ turn around ได้หรือเปล่าหรือว่าต้องใช้ look behind เฮ้ย ได้แฮะ เฮ้ย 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 เฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้ อื อ๋อ แล้วก็มีซิงค์กับประตูนะคะ งั้นเช็คซิงค์ก่อนละกัน ไหนๆก็หันมาแหละ เช็ค the sink มีเหมือนตัวอักษรอะไรนะคะ ACM เหรอ แล้วก็มีตัวข้างล่าง มีบางอย่างขูดที่ซิงค์เอ้ย นี่แคทเธอรีนช่วย screenshot ไปให้ด้วยอ่ะ ก็ขอบคุณนะ เราคิดว่าคงได้ใช้อ่ะ Thanks ค่ะ แล้วก็ดูที่ door ก่อนแล้วกันเนาะ ไหนอยู่ตรงนี้แหละ มีตัวอักษรประหลาดเขียนไว้นะคะ ดูเหมือนมันจะต้องใช้รหัส โห เขาช่วยกันแคปหน้าจอไว้ให้กันสบายเราเลย โอเคนะ คิดว่าอันนี้มันมีแค่3ตัวใช่ไหม คิดว่าตรงโถส้วมน่าจะมีอีกนะคะ เดี๋ยวหันหลังกลับก่อนเนอะ ระบบเจ๋งมากเลยชอบจะเอาคนนั้นหายไปแล้ว งั้นเราไปเช็ค the toilet เฮ้ย นี่ไงมีจริงด้วยตัวอักษร ใครก็ได้ช่วยแคปหน้าจอให้หน่อยค่ะ มีไหม เฮ้ย มีใครเห็นไหมว่ามีบางอย่างเขียนบนโถอ่ะ เขียนตรงโถ ขอบคุณค่ะที่ช่วยแคปให้นะคะ Thanks โอเค แล้วก็ไปดูอะไรนะ โถปัสสาวะผู้ชาย ต้องมีตัวอักษรแน่เลย มีใช่ไหม มีใช่ไหม IUS นะคะ ใครก็ได้แคปหน้าจอไว้ให้หน่อยค่ะ มีบางอย่างเขียนไว้บนโถด้วย เย้ ขอบคุณค่ะ โอเค น่าจะครบแล้วเนอะ ครบแล้วมาเดี๋ยวเช็ครูปก่อนนะคะ ตรงโค้ดที่ต้องการนะคะ เป็นตัว M แล้วก็เหมือนแลบลิ้นเท่ากับพอสำเภา V M แลบลิ้น แลบลิ้นตัว C M O O C เท่ากับ O C U O C U พอสำเภา L O C U L I O C U L I O C U L I พิมพ์ไปก่อน Oculi เหรอ Oculi Occult เหรอ ในภาษาอะไรหรือเปล่าไม่รู้ โอเค หันหลังกลับ เอ้ย ถ้าเราเช็ค the door เลยได้ไหม แบบว่าไม่ต้องป้อนคำสั่งหันหลังอะ ได้ปะคะ ได้ปะคะ วิได้ด้วย เก่งจังเลย แล้วเราใส่รหัสตรงไหนอะคะเนี่ย ตอนนี้คน 400 401 เราต้องใส่อีกรอบใช่ไหม โอคิลี่ ได้ไหม Yes อุ๊ย เฮ้ยศพบอ โอ้ยตกใจหมด
You just got raided by Carl J, LMAO.
โห โดเนทตั้ง100เหรียญ มี body มีล็อกเกอร์ มีประตูนะคะ แล้วก็ตัวหนังสือบนกำแพง เดี๋ยวเราเช็คไปทีละอย่างเลยละกัน เอาใกล้สุดก่อน เช็ค the body เขายื่นมือมา ดูเหมือนไม่มีคำใบ้อะไร เพิ่มเติมนะคะ มีไหมนะ ไม่มีใครคอมเมนต์อะไรนะคะ งั้นเช็ค the locker อ๋อ ต้องใช้โค้ดแฮะ ใช่ ต้องใช้รหัสตัวเลขนะคะ งั้นไปดูตัวเขียนก่อนละกัน อ๋อ สะกดผิด <laughs> เดี๋ยว โอ้ 425781 อ่ะ <laughs> มีคนแคปหน้าจอไว้ให้ด้วยนะคะ ฉันเคยเห็นอะไรที่คล้ายๆกันนี้ในตอนคลาสเรียนวิชาเลข Magic Squares เหรอ ใช่ แต่ละแถว ทั้งแนวตั้งแนวนอนจะบวกได้ผลลัพธ์เท่ากันนะคะ เฮ้ย ทำไมคนดูลดอ่ะ เพราะเรายังไขปริศนาไม่ได้หรอ หรือเปล่า หรือไม่เกี่ยว หรือว่ามันตามระบบ โอเค ตอนนี้เลขที่หายไปนะคะ มี 1 2 3 6 9 369 นะคะ โอเค จำไปก่อน 369 แต่เราก็ต้องมาบวกผลอีกทีใช่ไหม แต่ว่าเราอ่อนเลข เดี๋ยวดูประตูก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะอาศัยการมั่วเอาค่ะ เพราะมันมีแค่3หลักเอง อ๋อ ต้องใช้มือสแกนนะคะ ใช่ เห็นไหม คุณ XPX บอกแล้วว่าดูเหมือนจะต้องใช้มือสแกนเปิดประตู แล้วเราก็พอจะเดาได้ว่าในตู้น่าจะมีเลื่อย อะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ โอเค กลับไปที่ล็อกเกอร์นะคะ มีเลื่อยแน่นอน แล้วก็เอามาเลื่อยมือ แล้วก็เอามาสแกน เพราะเราจะไม่ลากศพมาสแกนนะคะ ไม่แน่นอน โอเค มันเป็น369เนาะ งั้นลองเดาก่อนละกัน369เอาถูกเลยเหรอ เอา นึกว่าจะต้องมั่วแบบ396 693อะไรอย่างงี้ โอเค เป็นเลื่อยจริงๆด้วยนะคะ งั้นก็ pick up saw หยิบได้ไหม แล้วถ้าเราไม่ได้เขียนแบบตรงไปที่ the body เราจะเป็นแบบ ตัดมือเลยได้เปล่า ไม่ได้ไม่ไป Check the body นะคะ ระบบเจ๋งจังอะ ขอโทษนะคะ ขอยืมมือหน่อยนะคะ Could you lend me a hand please? <laughs> ถ้าพิมพ์แบบนี้มันจะใช้ได้ไหม <laughs> Could you lend me a hand แบบ literally <laughs> ไม่ได้ <laughs> โอเค ลองใช้ cut hand ละกัน ได้ปะได้เหรอ <gasps> เออ โอเคค่ะ ไปที่ประตูนะคะ อืม ใช่ Holy shit ให้ตายสิ นี่มันจริงๆเหรอ มันไม่จริง ทุกคนอยู่ด้วยกันก่อนนะ ก็ไม่อยากจะตัดแต่ว่าขออนุญาตนะคะ สแกน scan hand ใช่อย่างงี้ปะเนี่ย ได้ปะ โอ้ เย้เปิด
This is the biggest stream on the site right now.
ได้ โอ้ตอนนี้มีคนดูเยอะที่สุดแล้วนะคะโหจริงด้วยแสนกว่าแล้วอ่ะ เฮ้ยเราต้องไปไหนต่อ เอาเอาเอา เอาเดินข้าม เราต้องใส่คำสั่งหรือเปล่าคะโอเค เขาไปเองโอ๊ย เฮ้ย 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 อย่าบอกนะเราต้อง เฮ้ย เฮ้ย เราต้อง อย่าบอกเราต้อง ตัดมือตัวเองเหรอ โอ้ เออ ไม่ใช่ตัวเองนี่นะ ตัดมือคนในไลฟ์อ่ะ เอาไงอ่ะ ต้องตัดเหรอ เฮ้ย ใช้ escape ได้ไหมอ่ะ Run away ฮะ ไม่ไปเลยเหรอ อ๋อเฮ้ย เอ้ยขอโทษนะคะเออ ต้องตัดมือเหรอ ตัดจริงเหรอ เออ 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 แต่ เป็นเรื่องจริงคือโดนมีดข้างๆสองข้างบาดตายไปแล้วเนี่ย จริงเหรอเฮ้ยขอโทษ เฮ้ยเฮ้ยตัดเหรอตัดเปล่าอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยขอโทษค่ะขอโทษ ขอโทษ เออ เออ เออนึกถึงหนังเรื่องซอเลยเนาะ อู้ อุ้ย โห
LOL nice.
Anonymous บริจาค69,000เหรียญ แล้วเราจะ เฮ้ยข้างหน้าจะเจออะไรต่อปะเนี่ยเราคงไม่เจอแบบ กับดักเออ เฮ้ยอ้าวแต่ว่าคนดูลดลงอะค่ะ เออ เออเราต้องทำอะไรต่อเอ้าเอ้า เอ้าเอ้า เฮ้ยทุกคนเฮ้ยโดนแบนจาก stream หมดเลยอะเอ้าเหลือเราคนเดียว เอ้าเฮ้ยอะไรเนี่ย อุ้ย นี่คนหรือเปล่าคะ แล้วก็มี viewer 598จอยเอ้ยนี่อันนี้คนที่เชิญเราเข้ามาปะเอ๊ะเหมือนเป็นหุ่นที่ถือโทรศัพท์ ฮะ Watch them suffer จงดูพวกเขาทุกข์ทรมานจงดูพวกเขาทุกข์ทรมาน จงดูพวกเขาทุกข์ทรมาน ฮะ ทำไมอะไรอ่ะเอาแล้วทหาร นี่คนหรือเปล่าเฮ้ยเฮ้ยวิ่งวิ่ง ก็ help help hello help help เฮ้ยเขาเดินไปเองอะค่ะ แล้วข้างบนเป็นอะไรอ่ะ เป็นแสงสว่างแล้วเหมือนมีประตู หรือเปล่า เฮ้ เฮ้ยรอดไหมอ่ะขอให้รอด ฮะ อุ้ยเอาตกใจหมดเอาจบแล้วเหรอเอารอดไหมอ่ะ เอาขอบคุณนะคะคุณ Varun เหรอวรัน Varun R นะคะขอบคุณนะคะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จะบอกว่า เออระบบเกม เจ๋งมากนะคะ เฮ้ย แต่ว่าตอนจบอะ ไม่รู้ว่ายังไงเนาะ เพราะว่าเราโดนจับมาเพราะอะไร เพื่ออะไร เพื่อเล่นเกมหรือเพื่ออะไรก็ไม่รู้ แต่ว่าการที่ทหารยืนอยู่ข้างล่างสองคน คิดว่าเป็นคนนะ หุ่น ยืนถือกล้องแล้วก็เจอทหาร น่าจะคาดว่าจบไม่สวยนะคะ ดูแล้ว เดาเอานะ เพราะว่าจากที่ทหารยืนถือปืนอะ ข้างบนมันน่าจะมีอะไรที่เลวร้ายยิ่งกว่านั้นนะคะ หรือว่าเขาเป็นแค่คนที่มาเฝ้าดูให้เกมมันจบลงอย่างเรียบร้อยก็ไม่รู้ ทุกคนคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ไว้ได้นะ แล้วก็ถ้าใครอยากเล่นเองก็เราทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ข้างล่างนะคะ ลองมาเล่นเองได้ อาจจะได้ฟีลมากกว่าดูเราเล่นนะคะ สนุกดีสนุกดีลองเล่นดู แล้วไว้เจอกันในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย